ท่านผู้ชมครับ ในระหว่างที่ผมกำลังหารถแปลกๆอยู่นั่นเอง มันก็เกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันขึ้นเว้ยดูนะฮึบ <laughs> ทำไมเป็นเงี้ย เอ้า ย้ายที่จอดรถเหรอ โอเคครับ ผมก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AiBoxzTv และในวันนี้นะครับ ผมก็จะหารถแปลกๆมาดริฟนะครับ ก็กูว่างนั่นแหละ <laughs> ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ โอเค อย่างแรกเดี๋ยวเราจะมาจัดสภาพรถกันก่อนเลยนะครับ เฮ้ย มันมีชุดแต่งด้วยเหรอคันเนี้ยผมว่าแต่งไปมันก็ ผมไม่แต่งดีกว่า มันเปลืองนะครับ จะเริ่มจากการซื้อล้อเลย โอเค ผม เติมล้อนี้ไว้แค่อันเดียวนะครับ ผมก็จะใส่นี่ไปเลย ก็ถือว่าเท่ใช้ได้เลยนะเนี่ย แต่งแค่ล้อก็น่าจะพอแล้วมั้งทุกคน แล้วก็โหลดต่ำ ผมว่าล้อมันใหญ่เกินไปว่ะ <laughs> น่ากลัว เดี๋ยวขอลงข้างหน่อย โอเค ประมาณนี้แหละ แล้วก็ ซื้อเครื่องใช่ไหม ยาง 6,000 แล้วก็ท่อ ชิป โอเค ซื้อแม่งให้หมดเลย โอเค น่าจะครบแล้ว แล้วเราก็ทำการไป burn ยางให้มันหมดเลยนะครับ ดูถ่วงนี่ ถ่วงก็ประมาณนี้ โอเค น่าจะเรียบร้อยละ ที่เหลือก็แค่ burn ยางนะครับ ไป เฮ้ย เกียร์หนึ่งรอบมันสูงจังวะ ไม่เป็นไรครับ เราใช้เกียร์สองเอาก็ได้ เฮ้ย ผมว่ามันก็เท่อยู่นะ <laughs> หาทำมากๆเลยอ่ะ เอ้ย เดี๋ยวเราไป burn ที่สนามบินกันดีกว่า
2,000 years later.
ผมคิดว่าผมต้องไปจูนถ่วงเพิ่มนะ ดึงมันลงมาแบบนี้เลย เกียร์ต้องจูนใหม่นะครับ เอาเป็น111 แล้วก็55 55 โอเค แค่นี้แหละ เกียร์ drift มีแค่นี้แหละครับ นี่ไง drift ได้แล้ว ชิวๆเลยครับทีนี้ ง้อโคตรเท่ รถมันดูใหญ่อะ ใหญ่มวกโหทำไมรู้สึกมันไม่ได้วะ เหมือนรถมันไม่มีแรงอะรถมันหนักไปเหรอ ผมคิดว่าน่าจะเอาเกียร์หนึ่งเพิ่มขึ้นอีกนะ เป็น567แล้วกันอะ <laughs> ชอบตั้งตัวเลขเกรียนๆนะ567เนี่ย น่าจะโอเคแล้วแหละ ดูผมจะทำปาฏิหาริย์ให้ดู เลี้ยวซ้ายไปขวา เป็นไง อ้าว ดูนะ ดูนะ ทุกคน ทุกคนดูนี่นะ ผมจะเลี้ยวซ้ายแล้วรถมันจะไปทางขวาเว้ย ฮึบ เป็นไง รถเลี้ยวมาทางขวา เป็นไง ผมเลี้ยวซ้ายอะรถไปครับ ทุย ผมเลี้ยวซ้ายแต่รถไปทางขวาครับ เป็นไง งงอะดิ <laughs> หาหลอกเด็กไปวันๆชึบ เฮ้ย โอ้โห รถมันหนักว่ะ ผมว่านะ เฮ้ย หาข้ออ้างอีกแล้ว โอเค มันอยู่ที่ฝีมือครับ เป็นไง ไม่หลุดด้วย <laughs> โคตรเท่ อึบ ไปเลย โอ้ย ชนนิดหน่อยไม่เป็นไร ช่างแม่มัน ชึบ ไป โคตรเฟี้ยว <laughs> โคตรเฟี้ยว ไม่อยากจะเชื่อมันจะดริฟได้ด้วย โอเค เราจะลงบ้าง ไป <laughs> เฟี้ยวจัด โอ้ย เผื่อบางคนอาจจะยังไม่รู้ทางไปสนามนะครับก็ให้ขับตามผมมาเลย ชืบนี่ เดี๋ยวตรงนี้ด้วย โอ้ย ไป <laughs> ไปดีๆไม่ชอบ เฮ้ยมันเลยแล้วเนี่ยโอเคยังไม่เลยยังไม่เลยเฮ้ยน้ำมันจะหมด ตอนนี้เราก็เติมน้ำมันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วชืบเป็นไง แล้วก็หมุนหนึ่งรอบนี่ <laughs> โคตรเท่ ชืบ เท่จัดประหลัดบอก เนี่ย <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยชนจนได้ ไปนี่นะโค้งใหญ่ๆ ชืบ โอเคยังได้อยู่ เฮ้ยสับเกียร์ถอยไม่โดนเมื่อกี้โอ้อะไรวะ ไม่ได้มาสนามนานละ ไม่รู้ผมยังจะดีเป็นหรือเปล่า ไป นี่ โหถ้ามันไม่หลุดจะเป็นอะไรที่หล่อเท่มาก ชิวๆครับโค้งใหญ่ๆ ไม่ชิวแล้วแหละหลุด แจ๋ว โอเค โอเค <laughs> โคตรมั่ว กับการกับทุยกับการดิฟรถคันนี้แม่งโคตรมั่ว ตรงนี้โค้งเยอะ ขี่เรือคอยไปซื้อซีมา เป็นไง ตื้มเอ้าตรงนี้ทะลุได้เหรอ <laughs> นึกว่าจะชนแล้ว โอเคในสนามแม่งไม่ work เลย เราไป drift เล่นในห้องออนไลน์ดีกว่าครับทุกคนมาดูซิว่าจะมีคนมาดูเราไหมตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาในห้องออนไลน์แล้วมาดูซิว่าจะมีใครมาดูเรา drift เล่นไหมเฮ้ยแต่รถเราเลอะอยู่นี่หว่า ต้องไปล้างรถแล้วปะจังหวะนี้อ่ะ โอ้โห สวยยังได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้เลย ไม่มีใครมาดูเราเลยหรอเสียใจอะเนี่ยมาแล้วจ้าเอ้ยแหลกแหลกแหลกตรงนี้คนเยอะสวัสดีครับสวัสดีครับโคตรเกรียนนะโคตร toxic อ่ะ AiBoxzTv แม่ง toxic จังวะ <laughs> มาแล้วจ้าทุกคนจ๋า AiBoxzTv มาแล้ว <laughs> จะมีใครมาดูเราไหมอ่ะ เดี๋ยวมา drift ให้ดูถึงที่ <laughs> มา drift ให้ดูถึงที่ โอ้โคตรเกรียน เรา drift ถอยหลังเล่นดีกว่า <laughs> drift ถอยหลังเล่นแม่งเลย <laughs> โคตรเกรียน <laughs> นี่มีใครจะเขียนนะกูไหม drift ถอยหลังเล่นอะ ไปเร็วขึ้น ฮึบ เออ เฮ้ย EK คันนั้นมันแรงยังวะ เนี่ยเป็นไง drift อย่างเฟี้ยว <laughs> หารถดีๆมา drift ไม่ได้ได้ไงวะเนี่ย <laughs> ไม่สนุกเลยมาทุกคน <laughs> ไม่มีใครสนใจเราเลย โอ้โหฝึก drift มาตั้งนานไม่มีใครสนใจ ชืบ drift ลงเนิน นี่โคตรเท่ เป็นไง โคตรเท่โคตรเฟี้ยวโคตรอันตรายโคตรตึง <laughs> รู้อะไรก็พูดไปหมดแล้วจังหวะเนี้ย drift ปาดหน้าคนกำลังแข่งกันไปหนึ่งที เฟี้ยวจ้าดประหลัดบอก ถ้ามีคนมาดูจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย เอางง FD งง เอ้ย FD หรือ FK วะน่ะ FK งงดิ FK งงดิ เอ้าไม่เคยเห็นไม่เคยเห็น เราดิฟแบบมั่วมากเลย มั่วบ้านงาน ผมก็ดิฟวนๆอยู่แถวๆนี้แหละ ไม่รู้จะไปไหนละ <laughs> แบบคนแบบงงอ่ะไอ้รถอันนี้มันดิฟได้ไงวะ เอาน้ำมันหมด <laughs> ดิฟจนน้ำมันหมดเลย <laughs> ชิบหายแล้วจะไปไงทีนี้ โอ้โห สตาร์ทรถได้ไหม สตาร์ทไม่ได้ โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับ